จะไปไหนกันเนี่ย
กินอะไรสิ
ฮะ
กินยา
ไปไหนกัน
ไปทะเล
ไปทะเลนะ นี่
ใช่
เราไป
ใช่ใช่
ทำอะไรทะเล นี่น้องติ๊กไปด้วย ไปทะเลกัน
น้องกินน้องกิน
น้องกิน
ยายยายด้วย
ยายด้วยเอาอะไรไปในรถเอาอะไรไปเล่นที่ทะเล
ไม่เล่น
เอาอะไรไปเล่น
เล่นตา
เอาแมคโครเหรอ
ใช่
โอ้เอาแมคโคร นี่น้ำตาล
น้
น้ำด้วย
ไอ้ ปลา
ไปนะ
ปลาด้วย
มาด้วยโอ้ ไปเล่นที่ชายหาดนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะ
กันเลยนะ
ไป
ไป มันเป็น
ตะวันบายบาย
มาได้
น้องกินอยากกินอะไรไหม
ไก่ย่าง
ไก่ย่างเหรอโอ้เขาไม่ย่างไก่แหละ กินกันนะ ฮะ
วัวชนวัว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 
เขาไม่ย่างไก่
ไก่ไก่แจ้ไก่แจ้
ไหนไก่แจ้
ไก่
ไก่ไก่ไก่
ไก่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 
ไก่ไก่
เจ้าเจ้าไก่เจ้าไก่ลูกแจ้ด้วย
อ๋อจนนั้นนะ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวแวะกินแวะซื้อขนมก่อนไหม อ่ะ ซื้อไหม
ไม่
ไม่ซื้ออ๋อไม่ซื้อบอกไม่ซื้อ
มาดู
ไม่ซื้อ เออเราไปซื้อเราไปทะเลก่อนนะ
เราไปทะเลก่อน
เราไปทะเลก่อนเราไปซื้อขนมแล้ว โอเคนู้นเขาตกเบ็ดกันอยู่นู้นที่นี่ เขาตกเบ็ด เขาตกเบ็ด
นั่นนั่นหรอ
น่าเขาตกเบ็ด ต้องอาจารย์มาตกเบ็ด
อะไรอ่ะ
อาจารย์มาตกเบ็ดนะ
คือตาไป ตาไป ตาเล
ถึงแล้ว
กล้วยไม้ด้วย
เอาไฟไหม้ด้วยโอ้ไฟไหม้ด้วย โอ้โหไฟไหม้เยอะเลย ถึงนั้นเนาะ
กล้วยกินบ้านรังเล็ด
โอ้ไฟกินปั๊มลังเร็ด
กับ
นั่นเนาะโอ้ไฟกินปั๊มลังเร็ดเนาะ โอ้กี่ตอนล่ะ
รังเดิน
อ๋อเนาะโอ้ปั๊มลังทะเลแล้ว
ได้
ครับผม
ได้อยู่ไหน
อยู่ที่ทะเล เราลงไปเล่นในทะเลพร้อมกันโอ้ไฟไหม้หมดแล้วน้องคีริน
ไปว่า
ร้อนไหมอันนี้ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาที่ร่ม ไม่เป็นไรเหรอไป
อยู่นั้น
ไหน
มันไม่ได้
โอ้นั่นทรายเออไปนี่น้องควัดว่าไม่เป็นไรไปโอเคลง
มันไม่เป็นไรวะลงไปดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาระดับไป
เอารถดำไปด้วยเออ เอารถดำไปเอายกไปเลย ยกไป
ไอ้น้องยกไม่ได้
เดี๋ยวอย่ายกให้ โอ้จะยกให้จะยกให้ เอา รถดำเอารถดำ
อันนี้ลูก
เอารถดำเอารถดำเอาเลย โอ้ยรถดำวิ่งแล้วรถดำวิ่งแล้ว รถดำวิ่งแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ชายหาดนะครับมากับหลานๆมากับหลานๆ หลานๆมาเล่นรถโอ้ดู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  โอ้หลานมาเล่นรถเล่นรถ ครับครับ เลยโอเทโอ้ยรถเท รถดำเทแล้ว โอเคเดี๋ยวใจวิ่งก่อนนะ เดี๋ยวใจวิ่งออกกำลังกายก่อน นะ
โอ้ยเลย ลงเป็นร้อย ไอ้แรกเอา ไม่น้องแต่ น้องแต่ กับ ไอ้ลูกไป
นี้เรามาอยู่ที่ชายหาดนะครับท่านผู้ชม พาหลานๆมาออกกำลังกาย มาเล่นรถดำกันนะครับนี่ ตอนนี้กำลังเล่นกันอยู่ กินตักรถดำตักดินใช่ไหม รถดำตักดินใช่ไหม เออตักให้เต็มรถเลย โอ้โห
อันนี้เอามา
อันไหน
อันนี้เอามา
อ่า
ปลาเยอะ
ปลาเยอะเหรอ
ด้วย ตรงนี้ด้วย
ตรงนั้นด้วย
ลงเกณฑ์ตับ อู้ เยอะเยอะ
เยอะเยอะนะ
เต ตรงนี้ด้วย
ตรงนั้นด้วยตรงนั้นเยอะเลยเอาไปเตะรถดำเลย
รถดำเตะเลยอะ
เตะเลยเตะเลย
โอเค ลูกว่า เราเป็นอะไรนะวะ เออ โอเค ตรงนี้ปลาเยอะเลย จะได้เล่นนี่ไร เราจะเตะเล่นระดับ โอ้ ปลาเยอะเลย
ปลาเยอะเลย ปลาเยอะเลย
ขุดตรงนี้ด้วย
ไอ้ขุดตรงนั้นด้วยเออนั้นด้วยเออขุดแรงๆโอ้โหแมคโครแรงดีเนี่ย โอ้แมคโครน้องคีรินแรงดีโอ้ยังไม่เต็มรถเลย
น้องคีรินเป็นรถดำแล้ว
รถดำคันกี่บาทรถดินคันกี่บาท
ดิน2 บาท
2 บาทเหรอโอ้
ย้อนน้องเมื่อไรนี่จ้ะ
รถดินคันละ2 บาทเหรอทุกดินน่ะ
ได้ ไม่โกด้วย
ไม่โกด้วย เดี๋ยวใช้ออกกำลังกายก่อนนะ โอเค โอ้ได้ปลาเลยเหรอโอ้โหได้ปลาตัวใหญ่เหรอ
ปลานี่ด้วย
โอ้ทำรูปปลาเก่งจังน้องกินโอ้โห ได้ปลาเลยหนึ่งตัว โอ้ได้ปลาเพิ่มอีกหนึ่งตัว
ได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้น้องกินเก่งจังเหยียบปลาเลยเหรอต้องไปกินแล้วปลานั่นอย่าเหยียบ
เดี๋ยวนี้อย่านี่
นั่นนะนู่นนู่นนู่นน้องมังคุดมังคุดก็ได้เต่าแล้วโอ้ได้หอยมังคุดได้ตัวใหญ่แล้วโอ้มังคุดได้หอยตัวใหญ่มังคุดเอาปลาไปแกงหอยไปแกงแล้ว น้องคีรินเอาปลาไปต้มยำ เอาไมโครตักแล้วไมโครตักสร้างปลาขึ้นมาหนึ่งตัวโอ้โหแมงป่องน้องกินได้แมงป่อง แมงป่อง ละลายไปกับดินแล้วแมงป่องของคีรินโอเคเดี๋ยวจะเอาไปวิ่งก่อนอีกรอบนึง เรือสินค้าเดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมดูนะครับเห็นไหม โน่นโน่นไม้ นอนเรือสินค้าลำใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม เรือสินค้ามาจอด ใจ โอ้ยตกใจหมด
เยอะ
ฮะ
เยอะ
ฮะ
น้องน้อง สวัสดี
นั่นนะ โอ้ใช้พลังมิถุนาเลย ไปวิ่ง ใครเหนื่อยยกมือเลยถ้าใครเหนื่อยหยุดได้เลยถ้ายังไม่เหนื่อย น้องกินเหนื่อยแล้ว โอเค น้องกินเหนื่อยแล้วยัง ใจกินน้ำก่อน ใจกินน้ำก่อน
ไปลบ
ฮะ
ไปลบ
กินน้ำก่อนเลย
ลบได้เลยมึง
ฮะ
ลบได้เลย ไม่ได้
ใช่เดี๋ยวกินน้ำก่อน
ใจใจ ใจไม่ได้เลย ได้
อะไรไม่ได้
ไม่กลับได้
ไม่กลับก็เด้อ
น้องตามานก่อน
น้องตะมันก่อนน้องตะมันก่อน
อ่านกับมอดไปรุ่น
นู่นรถไปแล้วรถไปแล้ว
รถ
วันก็ใกล้จะตกดินแล้วครับ น้องกรีนก็กำลังเล่น กันอยู่นะครับท่านผู้ชม เล่นดินเล่นแมคโครกันอยู่นะครับ
อันนี้มาดี
ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็อีกไม่นานนะครับเราจะได้เดินทางกลับนะครับอีกไม่นาน นู่นรอน้องกิรินเล่นก่อน ครับเราตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดคลองทนนะครับชายหาดหัวหินนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ชายหาดคลองทน อยู่เยื้องๆกับคลองทนเลยครับท่านผู้ชมโอ้ยอย่าลงอย่าลงเล่นน้ำมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาล้างน้ำนี่ล้างนั้นล้างไม่ได้น้ำเค็ม ขึ้นมาก่อน ฮะอย่าเล่นอย่าเล่นมานี่ก่อนเร็ว ใครมาโน่โน่โน่นี่มาดูมาดูคีริน เล่นน้ำโน่ มานี่ก่อนก่อนไปมาเร็ว ฮะใครมามาดูก่อน มานี่ก่อน โอ้แล้วไปเล่นน้ำทำไมอ่ะ ฮะ
อะไรนี่
ไหน ทราย
ใจเนี่ย
ใช่
ใจ มันเป็นแบบนี้
ใช่ทรายละเอียด
ใจมันเย็นนะ
เออมันละเอียดมันเนียน
มันเย็นก่อนนะ
ใช่ หรือว่าเรากลับได้เลยไป
ไม่
ก็เราจะได้เดินทางกลับเดี๋ยวค่ำนะครับเดี๋ยวค่ำเดี๋ยวค่ำเดี๋ยวตะวันตกดินเดี๋ยวเรากลับรถมองไม่เห็นเพราะว่ารถเราไม่มีไฟนะครับท่านผู้ชมโอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขึ้นเลย รองเท้าล่ะรองเท้าอยู่ไหน
รู้
ไม่รู้ได้ไงอ่ะทางกลับเลยใช่ไหม
ใช่
นู่นนู่นเดินมานู่น เราเดินทางกลับแล้วนะ
ใช่
โอ้ ไปแล้ว สนุกไหม
มือ มันเป็น เล่นใจมา เล่นใจมา
ตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วนะ โอเค
บอกว่าเจอน้อง
โอเค